สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่
再生怪獣を生み出していたジェロニモ、
ช่อง VASTODE นะฮะก็วันนี้มา
改造怪獣を作ったバルタン星人、
กันอยู่กันในเกม Ultraman Fighting Evolution Rebirth พาร์ทที่
そしてカオスヘッ ダーの復活。
12 แล้วนะครับ
その全てを陰で操っていたのは、
มาถึงเราก็
かつて地球を手に入れようとし、
มาเจอกับเจ้าเมฟิลัสกันก่อนเลยนะสำหรับอุลตร้าแมนคนแรกนะฮะ
ウルトラマンの手によって退けられた悪質宇宙人、メフィラス星人であった。
มา อุลตร้าแมนก็พร้อมที่จะสู้กับเจ้าเมฟิลัสแล้วนะครับ มาดิ เจอกันหน่อย มาครับ มาลุยกับเจ้าเมฟิลัสกัน มาดิเพื่อนเข้ามาเลยแน่จริงเข้ามา เข้ามา เข้ามา บอกเลยว่าเราใส่ไม่ยั้งจะไม่ประมาทนะฮะ เราคืออุลตร้าแมนคนแรกนะเว้ย ถ้านับในแค่เกมนี้อุลตร้าแมนตัวนี้เป็นอุลตร้าแมนพี่ใหญ่สุดนะครับ ถ้านับแค่ในเกมนี้นะ เพราะว่าโซฟี่มันไม่มีนั่นเอง ในเกมนี้มันไม่มีโซฟี่นะครับผมเราก็คือพี่ใหญ่สุด โดน อะไร ปล่อยใส่ใครครับพวก ปล่อยใส่ใคร ขอตบหน่อยแล้วกัน ไม่ยอมให้ปล่อย ไม่ยอมให้ปล่อย ตบ ทำไมมันชอบปล่อยแสงอย่างวะ ชิบหายแล้วโดน เจ็บครับผม มันเจ็บนะรู้ไหม มันเจ็บนะรู้ไหมพวก ไป ยกไปดิ หลบได้ หลบไม่ได้นี้ ไม่ยอมให้ช้าหรอก มา ไม่ตาย มันไม่ล้มสักทีวะ ชิบหายเราจะล้มก่อนแล้วเนี่ย โอ้ยเราจะล้มก่อนแล้วครับท่านผู้ชม เราจะล้มก่อนแล้ว มา มา ขอสักทีได้ไหมพลังงานใกล้จะหมดแล้วครับ ขอสักที ทานนี้ไปกินแล้วกัน เอาไปกินครับผม กงจักรพิฆาตอุลตร้าสแลช เอาไป นั่นแหละ โดน เลือดกระพริบดิจังหวะนี้ อ้าว ยังไง หยุด <laughs> อย่าพึ่ง อ้าว นึกว่าเราจะใช้ท่าใหญ่ใส่มัน แต่เมฟิลัสบอกอย่าพึ่งนะฮะ เหมือนกับว่ามันกำลังบอกว่าอย่าเพิ่งมาสนใจมันตอนนี้เหมือนว่าตอนนี้มีเหตุการณ์ที่อุลตร้าแมนควรไปสนใจมากกว่า นะคือตัวมันยังไม่ใช่สิ่งที่อุลตร้าแมนจะมาโฟกัสตอนนี้นะครับ อยากให้ไปดูที่บ้านเกิดอุลตร้าแมนเฮ้ยนี่ไงมีสัญญาณอุลตร้าไซน์ส่งมาแล้วนะฮะ ยังไง เฮ้ยนี่มันคกเพลิงของดาวอุลตร้านี่หว่า ยังไงฮะอ้าวโดนถล่มซะงั้น
平和のシンボルであるウルトラタワーが破壊され、
โอ้โหถ้ามันขึ้นอย่างนี้แสดงว่าเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงนะครับ
メフィラス星人の計画を実行する3つの影がそこにはある。
สังเกตได้เวลามันขึ้นตัวอักษรแบบนี้คือจะมีพวกร่าง EX โผล่มา อ้าวแต่ปรากฏนี่ไม่ใช่สัตว์ประหลาดร่าง EX แต่เป็นเหล่า Chaos Ultraman นะฮะ อุลตร้าแมนที่เป็นตัวปลอมนั่นเองนะครับซึ่ง มีเมื่อกี้จากที่ดูมีอุลตร้าแมนอุลตร้าเซเว่นแล้วก็อุลตร้าแมนทาโร่
ウルトラの国の軌道を司り、惑星をも破壊する威力を持つ
นี่ไงเซเว่น แล้วมันขโมยอุลตร้าคีมาด้วย
ウルトラキー。それを奪ったのはウルトラセブンと酷似した黒いウルトラマンであった。
ขโมยอุลตร้าคีมาด้วยนะฮะ เจอกันหน่อยพวกบังอาจขโมยอุลตร้าคีมา ขโมยอุลตร้าคีมาได้ยังไงอุ้ยเจ็บ ฝีมือไม่ธรรมดา ขโมยอุลตร้าคีมาได้ยังไง มานี่ ขโมยอุลตร้าคีมาได้ยังไงพวกซูเพกไปดิสวย โดนอีก การโจมตีของมันระยะไกลจริงๆฮะเพราะว่ามีอุลตร้าคี ชิบหายแล้ว โอ้โหมันเดินไม่ได้อะ ไม่ยอมให้ช้าหรอก ต่อยดิ สวยนั่นแหละ ขอชาร์จบ้าง เอาไปกินก่อนเลยครับผมลำแสงเอมิเลียม มาเนี่ย โดนอีก ขอสู้เพกน้อย มันกันอย่างเดียวเลย หันมา ขอสู้เพลงหน่อย นั่นแหละสวย มันล้มยากจริงครับ มานี่สวย ไป เราต้องค่อยๆตีมันเรื่อยๆนะฮะ โดน ทำไมมันไม่ล้มสักทีอะ โอ้ยมันล้มยากจริงๆครับ มันไม่กระพริบสักทีวะเนี่ยกระพริบแล้ว ขอต่อยหน่อย นี่ต้องเจออุลตร้าสแลชเอ้ยไม่ใช่อุลตร้าสแลชชื่ออะไรนะ ไอสลักเกอร์ เอาไปกินไอสลักเกอร์ครับผม ตายเลย โอเคไม่ต้องใช้ท่าใหญ่นะนานๆทีใช้ท่าดีบ้างก็ได้ สวย เฮ้ย นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว ต่อไปจะเป็นอุลตร้าแมนอะไร
ウルトラの国の平和を生み出し、
อ้าว นี่มันกระดิ่งนี่มาเอ้ยเป็นระฆังระฆัง
さまざまな現象を引き起こせるウルトラベル。
อุลตร้าเบลนะฮะอ้าวทาโร่อุลตร้าเคออสทาโร่ครับ
2 人目の黒いウルトラマンはそれを奪い、ウルトラの国の都市部へ。
ยัดเข้าร่างกายตัวเองไปซะแล้ว
そこにウルトラマン太郎が現れる。
นี่มันขโมยนี่หว่าขโมยอุลตร้าเบลอ่ะฮะ มาเปิดก่อนได้เปรียบจังหวะนี้ เปิดก่อนได้เปรียบครับผม เปิดก่อนได้เปรียบโดน ชิบหายโดนเลย เจ็บ ไม่โดนอีก ต่อไปเด้ ไม่โดนอีก โดนเต็มๆครับผมสวย มานี่ เอาไปกินขอยกหน่อยแล้วกัน สวยงาม ตบ นั่นแหละ โอ้ทำไมชาร์จนานจังวะ นี่ขออย่างนี้ดีกว่าถ้ามันชาร์จนานก็ สวย ไม่โดนอีก เฮ้ย ไปจับยกเวียงครับผมหมุนก่อนแล้วก็เวียง อยู่นี่ไม่โดนอีก โดน สวย ยาวๆครับ นั่นแหละ เจอกันหน่อยพวก เราแพ้มาเนี่ย โอ้ย ไม่โดนอีก เฮ้ย จับจกหน่อย สวยงามครับผม เอานี้ก็เอาลำแสงนี้ไปกินแล้วกัน ลำแสงโซเลียมครับ นั่นแหละ สวยงาม ไป ลำแสงโซเลียม เคออสลอยทาโร่ตายซะพวก ของจริงก็คือของจริงนะ ของปลอมจะมาสู้ได้ไง สวยงาม ของจริงก็คือของจริงจ้า โอเค ต่อไปก็เหลือ Chaos Roid ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือ Chaos Roid Ultraman นั่นเอง มา บอกเลยว่าสู้กับพวกนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ยิ่งเราเล่นโหมดยากก็ยิ่งสู้ยากเข้าไปอีก
ウルトラの国を襲った黒いウルトラマンたち。その正体はメフィラス星 人が
ไม่ไง Chaos Roid อุลตร้าแมน
ジェロニモン、バルタン星人を利用して集めた
เจอกันหน่อย
ウルトラ兄弟の戦闘データをもとにカオスヘッダーのコピー能力で生み出したカオスロイドであった。
เจอกันหน่อย เจอกันหน่อยครับผม
ウルトラの国を照らす人工太陽プラズマスパーク。それを暴走させようとする最後のカオスロイドのもとにウルトラマンが駆けつける。
มา อันนี้ก็สู้กับเมฟิลัสก็ฟื้นพลังมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ จับก่อนเลย เข้ามาให้จับก่อนเลยพวก สวย ไม่ยอมให้มันได้ สวนอะไรทั้งนั้น เอ้า กดไม่ทันอีก กดไม่ทันงั้นขออีกที กดไม่ทันงั้นขออีกที นั่นแหละ สวย คันนี้แหละ โดนแล้วครับผม ไป ไปไหน ไม่ยอม เอ้า โถ่เอ้ย นึกว่าไอ้นี่ได้ โอ้ นึกว่าเราจะได้ชาร์จนะฮะ โอ้ พลังแม่งหมดซะก่อน โอ้โห โดนมันเหวี่ยงมากเลย โดนซะงั้น บังอาจ มานี่ ขอตบหน่อย โดนไปเด้ โดนไปเด้ โอ้ย มันต่อยรัวจังวะ ต่อยรัวเหรอ ต่อยรัว ขอหมัดเดียว ขอหมัดเดียว วันนี้ขอจับเวียงหน่อยแล้วกันฮะ สวยงาม ไป เวียงไปเลย ไปขอจับทุ่มหน่อยไม่ได้อีก สวยงามครับ ไปอุลตร้าลิง ผนึกการเคลื่อนไหวมันก่อนนะฮะ ไปไป <laughs> แล้วทำไมวงมันอยู่ข้างนอกวะน่ะ เกมน่าจะเกิดการบั๊ก ขอตบ ขออีกที อุ้ยไม่ทัน โดน เรียบร้อยเราโดนมันชาร์จบ้างจังหวะนี้ พลังใกล้หมดครับ มานี่ พลังงานใกล้หมดแล้ว ลุกขึ้นมา ขออีกทีแล้วกัน ไป30 วิสุดท้ายพลังงานเราก็ใกล้หมดแล้วด้วย ขอสักทีแล้วกัน นั่นแหละไป ลำแสงสเปเซียมครับ เอาไปกิน โอ้โหกว่าจะชนะได้แต่ละตัวแม่งโคตรนานเนี่ยฮะ นั่นแหละ ตายเรียบร้อย โอเค เรารอดมาได้นะครับ
カオスロイドの侵略から
อุลตร้าแมนเอาซะเหนื่อยเลยทีเดียว
ウルトラの国は守られた。しかし
ทำมาอุลตร้าแมนเหนื่อยกันเลยทีเดียวฮะ
メフィラス星人の計画はまだ終わっていない。
อุลตร้าแมนก็หอบเป็นนะครับผม โอเคไว้เจอกัน part หน้าสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ